เรียนการเรียน เรียนจุฬาหน่อยเดี๋ยว
เรียน ว่าเกมเลงไอ้สัตว์
เอ้ยมึงเรียนไหมมึงเรียน
เฮ้ยเฮ้ยรอรอรอนะเตะวะเตะวะ
มาเรียน อย่าอย่าอย่า
มันครบมันครบมันครบมึงเข้าใจไหมมันครบ
มันอยากก้มกับมึงอ่ะ
ทุยสัตว์ ไม่ครบไอ้เหี้ย
เร็วเตะเอ้ยอย่าเตะแข่งเลยกดกดกด
อ้าวไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไปหมดแล้ว
ไปยัง ไปยังมีสเต็ป
มันหนีออกแล้ว มันหนีออกแล้ว
เอ้ยไปยังมีเอ้ยมึงลบชื่อห้องเลยเบาๆโนบาเลนมีไหม
ไม่มีแล้ว กูบอกว่าโบโบมันมันคงอ่านออกนะ
เฮ้ย
กูคิดว่าโบโบมันคงน่าจะอ่านออก
แค่ไหน แค่ไหน
เฮ้ยตอนตอนเดี๋ยวเอาด่านนี้เนาะ
ใจ ไม่ไม่เคยยอม